ผมมีนิทานชีวิตจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วครับคลิปนี้ ก็ลองฟังดูนะครับเผื่อจะตรงกับใครหลายๆคนนะ เรื่องราวของช่างตัดผมคนหนึ่งนะครับที่ไปเรียนตัดผมแล้วก็ไม่เก่งสักทีนะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ได้เป็นช่างตัดผม แล้วก็ได้มาเป็นอาจารย์สอนตัดผมนะครับ ทีนี้ ที่ผมสอนไปนะครับลูกศิษย์ก็ได้ดิบได้ดี มากมาย แต่ผมไม่กล้าเคลมความดีความชอบนั้นให้เป็น สิทธิ์ของผมคนเดียวนะครับผมจะคิดเสมอว่า เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการสร้างเขาขึ้นมา แต่เขาก็เป็น ส่วนใหญ่ในชีวิตที่เขาได้สร้างตัวเขาเอง ขึ้นมาจนเป็นเขาทุกวันนี้ จนได้ดิบได้ดีนะครับ จริงๆแล้วคนที่เป็นอาจารย์ก็ต้องรู้แหละทุกคนนะครับถ้าใครที่ ไปเคลมว่าทึกทักเอาว่าลูกศิษย์คนนี้ผมสอนนะคุณถึงประสบความสำเร็จคุณถึงเก่งผมว่ามันไม่ถูก 100% ทีเดียวนะครับ ก็ ข้อนี้นะครับสำหรับลูกศิษย์ที่มาดูคลิปผมคลิปนี้นะครับ ทำไมผมถึงไม่ไปเม้นว่าคนเนี้ยลูกศิษย์ผมนะไม่ใช่ผมไม่คิดถึงทุกคนนะ ผมคิดถึงทุกคนนะครับและก็ยังรักทุกคนเสมอ และก็เฝ้าดูทุกคนเฝ้าดูการเติบโตของทุกคนเสมอ นะครับเมื่อใดที่ผมเห็นลูกศิษย์ตัดให้ดาราตัดหัวละแพงๆ หรือว่าอยู่ร้านราคา ตัด 1,500 ตัดหัวละ 1,000 ตัดหัวละ 700-800 นั่นคือความภูมิใจที่ผมไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาถูกเลย นะครับผมก็ได้แต่ ดีใจแล้วก็มีพลังบวกขึ้นมากับตัวเองแล้วก็เฝ้ามองเขาอยู่ทุกวัน นะครับแต่ผมจะไม่เคลมว่าตามที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าเขาคือลูกศิษย์ผม เพราะผมมองว่า ผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการปูพื้นฐานให้เขาเท่านั้น นี่คือ ความคิดส่วนตัวของผม ผมเลยไม่ได้ไป ยุ่งกับชีวิตเขาเพราะผมเชื่อว่าทุกคนนะครับกว่าจะเก่งมาได้กว่าจะแข็งแกร่งมาได้ทุกวันนี้ ใจเขาล้วนๆนะครับ ใจเขาล้วนๆเขาถึงได้ทุกวันนี้ และการใฝ่เรียนรู้ของเขาล้วนๆเราเป็นแค่ ส่วนหนึ่งในการสร้างเขาเท่านั้น สำหรับใครที่คิดถึงผมก็สามารถเม้นคุยกันได้นะครับ สำหรับผมก็มีความหวังดีให้ลูกศิษย์ทุกคนเสมอ ใครที่สร้างภาพมากเกินไปในการที่จะไป ทำให้ตัวเองดูเก่งว่าสอนคนนี้ได้ดีผมว่ามันไม่ถูก นะครับมันไม่ถูกสักทีเดียว เป็นผมผมอายที่จะไปพูดแบบนั้น นะครับผมไม่กล้าเคลมหรอกเพราะผมก็รู้ตัวดีว่า ผมมายังไงกว่าจะได้มาเป็นอาจารย์สอนกว่าจะเก่งการไต่เต้าในชีวิตในแต่ละปีละปี การฝึกฝนในแต่ละปีละปีนะครับ ซึ่งมันใช้เวลายาวนานมาก กว่าที่จะเป็นช่างมืออาชีพคนหนึ่ง นะครับทำทุกอย่างได้ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น นะครับ เอาละประเด็นนี้ผ่านไปทีนี้ สำหรับลูกศิษย์บ้างในมุมของลูกศิษย์บ้างนะครับ ก็มี สำหรับผมนะ อันนี้คือพูดในนามของตัวเองที่ผ่านการสอนมาหลายๆอาจารย์ผมก็มีอาจารย์เหมือนกันนะครับไปเรียนมาเป็นไม่รู้กี่ที่กี่สถาบัน ในสมัยก่อน แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆ ก็ไม่เคยดูถูกอาจารย์เลยนะครับยังยกย่องอาจารย์ทุกๆคนนะครับ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ อันนี้คือผม ไม่ลืมอาจารย์นะ ครับ แต่เราก็อย่างว่าแหละครับแล้วแต่โอกาสบางทีอาจารย์บางท่านเราก็เจอกันแค่ ครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย แล้วก็เฝ้าถามอยู่เรื่อยๆว่าอาจารย์ท่านไปไหนแล้ว แต่ก็บางคนก็ตามหาไม่เจอจริงๆนะครับอันนี้คืออาจารย์ของผม นะและผมก็เชื่อว่า ลูกศิษย์ผมก็ไม่ลืมผมเช่นกัน นะครับก็คงจะเหมือนกันกับที่ผมคิดนะครับสังคมทุกวันนี้ เศรษฐกิจ ต่างๆมันทำให้คนเนี่ย ลืมเวลาแม้กระทั่งดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นอาจารย์เราอย่าไปเรียกร้อง ความสนใจจากลูกศิษย์นะครับว่าเขาต้องมาสนใจเราเขาต้องซื้อโน่นซื้อนี่มาฝากเราเทศกาลสำคัญ อันเนี้ยผมว่าเราไม่ต้องเรียกร้องนะครับ ใครที่ อยากมาเขาก็คงมาแหละเขาสะดวกนะครับเพราะว่าการเดินทางทุกวันนี้ก็ มีค่าใช้จ่ายค่าเสี่ยงภัยต่างๆนานานะครับ สำหรับปีนี้ก็ ไม่จัดงานใดๆทั้งสิ้นนะครับและก็ปีต่อๆไปเนาะ ผมก็คงจะไม่จัดงานใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขออยู่ทำงานเงียบๆที่บ้านอย่างนี้นะครับใครคิดถึงกันก็มาหากันก็แล้วกันนะครับ เราจะไม่กำหนดกฎเกณฑ์ให้ชีวิตมันยุ่งยากมากมาย นะครับ อ่ะ ก็ อยากมาแชร์ประสบการณ์นั่นแหละนะครับที่ หลายๆคนมีประเด็นดราม่ากันเยอะแยะมากมายสำหรับเรื่องของลูกศิษย์อาจารย์นะครับ บางที การสร้างกระแสในสังคมออนไลน์ที่มันดูดีดูสวยหรูเกินไปเนี่ย มันก็คงจะไม่ใช่สำหรับผม นะ แต่ก็อยากมาแชร์ให้ หลายๆคนได้รับรู้นะครับที่เป็นลูกศิษย์ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ นะครับที่ผมไม่ได้ไปเม้นที่ผมไม่ได้ไป อะไรมากมายกับลูกศิษย์ ที่คนที่จบไปแล้วเพราะผมเชื่อว่า เขาใช้ความสามารถของเขาในการต่อยอด นะครับผมเชื่อว่าเขาก็คงเหมือนเราที่ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการวางรากฐานให้เขาเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะ ไม่กล้าดีกว่าเรียกว่าไม่กล้าเลยนะครับในการที่จะไป ยกเอาตัวเองว่านี่นะฉันสอนเธอนะเธอถึงได้มีร้าน เธอถึงได้ร่ำรวยนะครับซึ่งความร่ำรวยความประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการสอนตัดผมเลยนะครับมันคือการบริหารล้วนๆสำหรับคนคนนั้นเขาเก่งการบริหารร้านเขาทำแล้วประสบความสำเร็จเขามีจิตใจที่ มุ่งมั่นในการที่จะทำธุรกิจนะครับมันไม่เกี่ยวกับการสอนตัดผมเลยนะครับผม การสอนตัดผมก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการทำธุรกิจการทำธุรกิจก็เป็นอีกอย่างหนึ่งไม่เกี่ยวกับการตัดผมนะครับ อาจจะเกี่ยวแหละแต่ว่า มันก็คือมีส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าใครๆก็ตัดผมเป็นกันทั้งนั้นแหละ ถึงแม้แบบบางคนฝึกเองเขาก็ตัดผมเป็น ดู YouTube บางคนก็ตัดผมเป็นทุกวันนี้ นะครับแต่เขาจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ ไหมล่ะนะครับมันก็อยู่ที่ การบริหาร การต่อยอด ซึ่งมันเยอะมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับการเรียนตัดผมแล้วก็คือ แค่เสี้ยวเดียว ของความสำเร็จนะครับเอาเป็นว่า 100% ก็ผมให้แค่ การเรียนตัดผม ก็แค่ 10-20% ที่เหลือคืองานบริการและก็ ความเข้าใจในธุรกิจนี้ล้วนๆนะครับ ต้องเรียกว่าธุรกิจแล้วล่ะทุกวันนี้นะครับเพราะว่าอาชีพนี้ก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ คนที่เป็นอาจารย์เนี่ยผมบอกเลย ไม่สามารถที่จะร่ำรวยได้ มากไปกว่าคนที่ทำธุรกิจ นะครับ สมมติว่าเรามีช่างในร้านเนี่ย5คนหรือ10คนเนี่ยนะครับ เดือนหนึ่งเราสามารถทำรายได้ ถ้าเกิดว่าร้านเราอยู่ในทำเลที่ดีนะ หลักแสนนะครับ แต่คนที่เป็นอาจารย์เนี่ย ถามว่าสอนได้ไหมหลักแสน ทุกวันนี้ยากครับทุกวันนี้ นะครับ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง นะครับ ไม่มีทางที่จะ ร่ำรวยจากการสอน นอกจากทำธุรกิจ นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะกอบโกยได้นะครับจากการสอน ถ้าใครกอบโกยมากๆจากการสอนผมคิดว่า มันจะขาด ความเมตตากับลูกศิษย์นะครับ แล้วก็เก็บค่าเรียนพอสมควรแหละ แล้วก็ ให้ความใส่ใจกับลูกศิษย์ให้ความสะดวกกับลูกศิษย์แล้ว อันนี้คือผมนะ พูดในมุมของตัวเองนะครับแล้วเราก็ให้อะไรต่างๆมากมายซึ่ง หักลบกบนี่แล้ว ถ้ามาเรียนกับผมก็เหมือนกับเรียนฟรีเลยนะครับก็อยู่กินด้วยกันบางคนอยู่กับผม ค่าเรียน 15,000 บางทีบางคนอยู่กับผม 2-3 เดือนบางคน อยู่กับผม 5-6 เดือนนะครับบางคนอยู่กับผมเป็นปีนะสมัยก่อน จนได้เงินไป ทำร้านตัดผมนะครับ อยู่ยังไงล่ะนะครับบางที ก็มาเป็นช่างในร้านบางทีก็ ไม่ได้เป็นช่างในร้านอยู่ด้วยกันธรรมดาเฉยๆนี่แหละมีอะไรก็ช่วยๆกันทำไปนะครับ นี่แหละครับมันคือความเกรงอกเกรงใจกัน มันก็เลยต้องอยู่ด้วยกันไปนะครับเขาก็ไม่มีที่ไปบางคนก็รอโอกาส ขอโอกาสเรานะครับ ดวงคนเราเนี่ยมีขึ้นมีลงนะ ครับปีนี้ขึ้นปีนี้ลงนะครับ ไม่ได้คงที่เสมอไปนะครับใครไม่เชื่อเรื่องดวงก็ตามแต่ผมเชื่อนะครับเพราะชีวิตที่ผ่านมาก็มีขึ้นมีลงอย่างนี้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอาประสบการณ์มาแชร์ให้กันฟัง บางคนเขาอยู่กับเราแค่ ให้มันผ่านพ้นช่วงวิกฤตนะครับที่เขาอาจจะ ระหกระเหิน ติด โน่นนี่นั่น นะครับให้มันผ่านไปช่วงหนึ่งอันนี้คือเรื่อง ที่ผมประสบมาแล้วก็มาแชร์เล่าให้สู่ฟัง ในคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ตั้งใจให้ดูยาวๆแล้วก็ดูผมตัดผมไปด้วย นะครับ ลูกค้าทุกวันนี้วกมาเรื่องตัดผมมั่ง เขาก็จะเอาแบบผมให้มานะครับสิ่งที่ช่างเก่าๆอย่างเราทำได้ก็คือ พยายามตัดให้มันเหมือนแบบที่เขาให้มานะครับ วิเคราะห์ทรงให้ออกนะครับตรงไหนหนาตรงไหนบางเส้นผมเขาไปได้ไหมนะครับตรงไหนต้องมีเศษตรงไหนต้องเพิ่มอะไรพิเศษให้เขาไปนะครับแล้วก็ตรงไหนต้องแนะนำเขาเพิ่มเติมแล้วก็ แนะนำ นะครับเราถึงจะเป็นช่างที่ถึงจะอายุเยอะแต่ก็ยัง ให้บริการกลุ่มลูกค้าได้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ อันนี้ ต้องอัปเดตตลอดเวลานะครับ การทำงานที่ไม่อัปเดตก็คือการทำงานที่น่าเบื่อนะครับแล้วก็ไม่สามารถ ที่จะอัพราคาได้นะครับ สมัยก่อนนี้ การตัดผมเนี่ย เมื่อประมาณสักยุค 90 เนาะนะครับ ยุค 80 ถึง 90 นะครับ ก็จะตัดกันอยู่ที่ 60 บาทนะครับในต่างจังหวัดนะครับราคานี้ก็จะอยู่นานมากนะครับ ราคาเพิ่งมาดีดตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ ผมมองแค่ประมาณ10ไม่ถึง15ปีเนี่ยนะครับราคาตัดผม อัพขึ้นมาเยอะมากนะครับราคาตัดผมตอนนี้หัวละ800หัวละพันเนี่ยมีร้านทำเยอะมากนะครับ ตัดผมอย่างเดียวนะครับมีร้านทำเยอะมาก ราคาสูงๆ500 400 300นี่ถือว่าปกติ นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกลับไปในยุค 80 90 ที่เราตัดหัวละ60 บาทตอนนั้น ทองคำ ราคา 7,000 7,500 อยู่ประมาณนี้นะครับถึง 8,000 บาท นะครับต่อ1บาท นะ ก็ เราตัดผมหัวละ60เนาะ ได้ทองบาทหนึ่งเราก็ต้องตัดกันที่100หัว ใช่ไหมครับถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ10หัว600 100หัวก็ 6,000 ประมาณ150หัว นะครับเราจะได้ทอง1บาท เดือนหนึ่งเราก็จะทำได้อยู่ประมาณ300หัวเนาะประมาณ300หัวก็คือวันละ10หัว อันนี้ก็คือคิดแบบปกติ ไม่สูงไม่ต่ำไป นะครับเราก็จะได้ทำงานได้เดือนละทอง2บาทต่อ1เดือน นะครับถ้าเปรียบเทียบทุกวันนี้ก็ ราคาทอง2บาทก็อยู่ที่ บาทละ 40,000 30,000 40,000 เนาะ เราก็จะทำ สมัยโน้นเราก็น่าจะเทียบคำนวณกับทองเราก็น่าจะได้อยู่ประมาณ เดือนละ 80,000 ได้อยู่นะทำคนเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับราคา60บาทมันก็ด้อยแค่ราคาเนาะ อ่ะแล้วมาทุกวันนี้นะครับเราตัดกันหัวละ เท่าไหร่ครับ ตอบหน่อยครับหลายๆร้านหัวละเท่าไหร่ ตอนนี้ ที่ร้านผมก็ตัดหัวละ100นะครับ100เลยมาตรฐานผู้ใหญ่หัวละ100นะครับเพราะอยู่ในอำเภอเล็กๆนะครับตรงนี้ก็ในหมู่บ้านนะครับตรงนี้ก็หัวละ100เหมือนกันครับ ไม่รวมทำเคมีอย่างอื่นซึ่งมันก็ราคาปกติแหละเป็นพันกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วเราได้ เดือนละ2บาทไหมซื้อทองนะครับถ้าได้ก็ถือว่าโอเค เท่ากับยุค 80 90 สมัยโน้นช่างเก่าๆ มีเงินซื้อ ที่ดิน มีเงินซื้อตึก มีเงินซื้อที่ไร่ที่นา นะครับตัดหัวละ60บาท เนี่ยลุงวันบ้านดงมาไฟจังหวัดสกลนครตอนนี้แกเสียหรือยังไม่รู้นะครับอันนี้ผมเห็นแกตั้งแต่เด็กเลย แกสามารถซื้อตึกได้ 2-3 คูหาซื้อที่ไร่ที่นา นะครับ โดยที่แกไม่ใช่คนในพื้นที่เลยแล้วก็มี ลุงประกายในอำเภอพังโคนนะครับก็อายุ ช่างอายุ80 70 80ทั้งนั้นนะครับมีเงินซื้อตึกมีเงินซื้อที่ซื้อทาง นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับช่าง ผมว่า ช่างรุ่นใหม่ๆน่าจะดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ตอนนี้โอเคแหละเข้าใจเศรษฐกิจเนาะมันค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับเงินมันเฟ้อนั่นเอง เนาะเราก็ต้องพยายามประหยัดเอานะครับใครที่อยากมีอนาคต นะครับก็ประหยัดเอาอ่ะ ก็พูดมาเยอะพอสมควรตั้งแต่เรื่องของลูกศิษย์ลูกหาที่ จบไปแล้วทำไมอาจารย์ไม่ค่อยไปทักทายไม่ค่อยไปเคลมว่าเป็นลูกศิษย์กันนะครับก็วันนี้ก็ถือโอกาสเผยไตออกมา ให้ดูเป็นภาพประกอบมั่งนะครับก็ขออนุญาตผ่านทางคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับลูกศิษย์นะครับยังจำทุกคนได้เสมอ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเป่าเซตให้เรียบร้อยการซอยเมื่อกี้นี้ก็อาจจะเห็นเทคนิคการซอยแปลกๆนิดนึงไม่ได้อธิบายนะครับ ลูกค้าต้องการข้างหน้าเป็นทรงครอปแล้วก็ยาวๆหน่อยนะครับ ก็แล้วก็ด้านหลังทุยสูงแล้วก็มีไล่เฟดด้านล่างนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับลูกค้าท่านนี้เพิ่งตัดเสร็จเมื่อตอนเย็นนี้เองนะครับผมก็วิ่งไปวิ่งมา2ล้านนะครับ สำหรับลูกศิษย์ที่จะมาเรียนสิ้นเดือนก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมที่นัดกันไว้เนาะนะครับแล้วก็สำหรับคนที่จะมาเรียน ปีหน้าก็มีจองไว้นะครับแล้วก็ เดือนหน้าก็ทยอยกันสอนไปนะครับใครจะเรียนอะไรไม่ว่าจะเป็นซาลอน barber เคมีต่างๆสอนให้ได้หมดครับรับจบที่เดียว นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับชาวครีเอเตอร์ที่ทำคลิปด้วยนะครับเข้ามาดู อาชีพพวกผมก็อาจจะได้ความรู้นะครับผมไปดูอาชีพท่านก็อาจจะได้ความรู้นะครับเพราะว่าเราอาจจะเปลี่ยนอาชีพกันได้ไม่ใช่ทำอาชีพเดียวตลอดเนาะนะครับคนเราเบื่อก็เปลี่ยนลองทำดูผมก็เคยไปค้าขายไปโน่นนี่นั่นนะครับตอนนี้ก็ ไม่ไปแล้ว นะอยู่ร้านทำผมอย่างเดียวแล้วก็ทำสวนเล็กๆน้อยๆไปนะครับก็เป็นช่างบ้านนอกบ้านนอกหัวใจเกษตรที่มีความสุขในวัย50นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะลงทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ก็จะมาเป็นการแชร์ประสบการณ์อย่างนี้ให้ฟังเรื่อยๆนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามไว้นะครับกดแจ้งเตือนไว้นะครับก็จะทำไปเรื่อยๆขอบคุณครับ